ตะลึงไปเลย คู่รักซุปตาร์ขายบ้านหรูริมแม่น้ำฟันกำไรร่วม100ล้าน มีรายงานว่า Rain และ Kim Tae Hee ทำกำไรได้มากกว่า 2.5 ล้านดอลลาร์ หลังจากขายบ้านของพวกเขา ตามรายงานเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม Rain และ Kim Tae Hee เพิ่งขายบ้านในอีแทวอน ยงซาน โซลในราคา 8.5 พันล้านวอน 6,695,448.30 ดอลลาร์สหรัฐ คู่รักคนดังซื้อบ้านในราคา 5.3 พันล้านวอน 4,176,385.27 ดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2559 ซึ่งหมายความว่าพวกเขาได้รับผลกำไร 3.2 พันล้านวอน 2,521,591.10 ดอลลาร์สหรัฐ Rain และ Kim Tae Hee เคยอาศัยอยู่ที่บ้านอีแทวอนมาจนกระทั่งไม่นานมานี้ และอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยระดับไฮเอนด์ที่มองเห็นทั้งแม่น้ำนัมซานและแม่น้ำฮัน ทั้งคู่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่น่าทึ่ง โดยซื้ออาคารในกรุงโซลมูลค่า 92 พันล้านวอน 72,493,458.96 เหรียญสหรัฐ ในปีที่แล้ว